ครับก็สวัสดีนะครับ ชาวห้องเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมทองประช่างการไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็มานะครับมารีวิวดอกลำโพงลูกค้านะครับ อดอก สิบแปด Accord นะครับตัวนี้นะครับไม่ Accord ตูดดำนะครับ ลูกค้านำมาซ่อมนะครับก็ รื้อออกมานะครับ รื้อออกมาก็เจองานนะครับ งานผมต้องรื้อออกมาทั้งชุดเลยเพราะว่า แซะตรงนี้ไม่ได้นะครับ ตามหลักซ่อมไว้แซะตัวนี้ได้นะครับบางเจ้าก็แซะแซะในดอกเลยไม่จำเป็นต้องรื้อกระดาษออกมานะครับ อ่าก็เหตุผลที่รื้อเพราะว่าหนึ่ง นะครับอ่าช่าง เห็นนะครับเห็นเห็นเห็นรอยนี้ไหมอ่า ก็เป็นกระดาษเช็ดชู่หยอดกาวนะครับอ่า เป็นกระดาษเช็ดชู่หยอดกาวนะครับ อ่ามีดคัตเตอร์มันเลยแซะลงไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับจำเป็นต้องรื้อออกมาแล้วก็ ทำการรื้อแบบนี้นะครับ เสี่ยงต่อผ้าขาดมาก เพราะว่าเช็ดชู่หยอดกาวมันติดกับผ้าตัวนี้แล้ว นะครับอ่าหยดอีฟ็อกซี่ทับอีกหนึ่งชั้นอีกนะครับอ่ามีซิลิโคนด้วยนะครับ <laughs> ก็เป็นงานงานงานซ่อมแบบว่าอ่าแบบอาจจะซ่อมเองหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ ถ้าช่างทำก็โอ้โหไม่ไหวเพราะตัวนี้เสี่ยงมากนะครับหนึ่ง อินฟ็อกซี่นะครับ มันจะเกิดปฏิกิริยาผสมกันแล้วมันจะร้อนนะครับอีฟ็อกซี่นะครับ ถ้าเป็นช่างลำโพงจะรู้นะครับว่าเวลาหยอดแล้วมันจะร้อนนะครับ ร้อนมากเลยนี่นะครับ นี่เริ่มไหม้นะครับ นี่นะครับ พอไหม้แล้วนะครับ ตัวไว้ตัวเนี้ย อันตรายตัวไว้ตัวนี้มากนะครับ ผ้าหนึ่งผ้าไปเลยถ้าไหม้ไปเลยนะครับ ผ้าตัวนี้ โดนกระดาษเช็ดชู่แล้วมันจะเกิดปฏิกิริยามีไฟขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าก็วันนี้เอาความรู้มาให้กันนะครับ อย่าทำอย่างนี้นะครับ อ่าเพราะว่าบางคนบางช่างมือนิ่งไม่นิ่งเราก็ไม่รู้นะครับอย่างผมเนี่ยผมก็รื้ออย่างนี้เลย เพราะว่า อันตรายมากนะครับ อันตรายมากอย่างนี้ แงะไปปุ๊บ ผ้าขาดแน่นอนต้องแกะอย่างนี้นะครับ ต้องแกะโดยตรงเลยนะครับอ่าดอกนู้นนู้นอีกดอกนึงนะครับนู้นอีกดอกนึงอ่า นู้นอีกดอกนึงก็เช็ดชู่เหมือนกันนะครับเอาเช็ดชู่ยัดหยอดกาวร้อนแล้วก็อีฟ็อกซี่ทับนะครับ ก็คือมันมันก็ง่ายมันก็ง่ายครับ แต่มันอันตรายนะครับอ่าผ้าผ้าของลูกค้าจะโทรมนะครับ ตัวนี้ครับ อ่าเนี่ยรอยไหม้หมดเลยนะครับ ก็ผมต้อง เจียผ้าใหม่นะครับ เพราะว่าลูกค้าขยายไว้ด้วยอ่า ขยายไว้ด้วย ก็เดี๋ยวเสร็จก็ติดตามกันได้นะครับ อันนี้ความรู้แนะนำก็ได้ครับ ไม่มีอะไรมากก็ อย่าทำกันนะครับแบบนี้ <laughs> อ่าวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ